สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามชมช่องโบศรี บีพีฟาร์มนะคะวันนี้ต้นผักสลัดของโบก็อายุสามสิบหกวันนะคะก็พามาเดินดูค่ำๆเลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยโบก็จะมาพูดถึงปัญหานะคะในรอบนี้ที่โบเจอนะคะในการปลูกผักสลัดไฮโดรโปนิกในช่วงฤดูฝนแบบนี้นะคะว่าโบเจออะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยตั้งแต่ตอนแรกนะคะที่เราได้ทำการเพาะเมล็ดนะคะเพาะเมล็ดแล้วเอาลงในฟองน้ำนะคะลงในฟองน้ำแล้วเอาออกมารับแสงเนี่ยด้วยช่วงโดยที่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนนะคะแล้วก็ฟ้าไม่ค่อยเปิดฟ้าปิดอยู่ตลอดนะคะหรือสลับกับมีแดดบ้างนะคะแต่ก็ส่วนน้อยนะคะคุณผู้ชม มันก็เลยทำให้ต้นกล้ายืดนะคะแสงสว่างไม่เพียงพอนะคะก็ทำให้ต้นกล้ายืดนะคะแล้วก็ อ่ะ ต้นมันก็จะส่งผลให้ ต้นทรงพุ่มทรงต้นของอ่าผักสลัดไม่สวยนะคะคุณผู้ชมมันจะไม่เป็นพุ่มนะมันก็จะขึ้นเป็นต้นเป็นก้านแบบนี้นะคะเนี่ยขึ้นเป็นลำต้นแบบนี้ก็เรียกว่าต้นต้นผักยืดนะคะคุณผู้ชมแต่สามารถปลูกได้เก็บกินได้นะคะคุณผู้ชมแต่ว่า อาจจะมีรสขมนะคะแต่ว่าไม่เสมอไปนะคะคุณผู้ชมบางบางบางส่วนก็ไม่มีรสขมนะ ของโบนะบางรอบก็ขมบางรอบก็ไม่ขมนะคะสำหรับต้นกล้ายืดเนาะ อันนี้ก็คือปัญหาแรกนะคะปัญหาที่สองพอเรา ปลูกมาเรื่อยๆนะคะช่วงอายุเท่าไหร่นะคะที่ที่เราได้เจอเจอเป็นเชื้อราใบจุดนะคะ ด้วยความที่ว่าช่วงนี้หน้าฝนด้วย ฝนตกลงมานะคะภายในแปลงเนี่ยมันก็ชื้นด้วยมันอับชื้นด้วยแล้วก็ที่แปลงของโบที่สวนของโบเนี่ยมันเคยเป็นเชื้อราใบจุดนะคะคุณผู้ชมหรือว่าราตากบเนาะพวกนี้มันไม่หายขาดนะคะคุณผู้ชมมันก็จะเกาะติดอยู่กับ โต๊ะปลูกบ้างติดอยู่กับพื้น บ้างนะคะคุณผู้ชมพอ ปลูกรอบใหม่มันก็เป็นเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าเชื้อราพวกนี้มันก็กระจายได้ง่ายนะคะปลิวไปตามลมนะคะพอฝนมาตกมันก็กระเด็น ไปทั่วไปนะคะคุณผู้ชมมันก็เลยเกิดเป็นเชื้อราใบจุดได้ง่ายนะคะคุณผู้ชมถึงแม้ว่าเนี่ยโบก็จะใช้เป็นเชื้อราไตรโคเดอร์มานะคะแต่ว่าโบก็ไม่สามารถที่จะเอาอยู่ได้นะคะคือคือมันระบาดมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม ถ้าให้ คำแนะนำถ้าเจอนิดนึงเนี่ยคุณผู้ชมเก็บทิ้งหรือเก็บเผาได้เลยนะคะเอาไปทิ้งไกลๆสวนเลยอย่าให้มันอยู่ใกล้ นะคะอยู่ใกล้แถวนี้เนี่ยอันนี้ก็คือไม่ไม่ได้เก็บทิ้งนะคะเจอมันก็ก็ปล่อยมันไว้นะคะมันก็เลยลุกลามได้ง่ายนะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็คือในส่วนของเชื้อราใบจุดนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าในกรณีที่ อ่า เรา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 ฉีดพ่นตั้งแต่แรกก่อนที่มันจะเจอเลยนะคะคุณผู้ชมก็สามารถฉีดพ่นได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าเชื้อรา ไตรโคเดอร์มานะมันไม่ใช่สารเคมีหรือว่าไม่ใช่สารพิษในการ อะไรๆทั้งสิ้นนะคะมันเป็นเชื้อราดีนะคะก็คือเพื่อนที่เขาปลูกผักอินทรีย์เขาก็ใช้เหมือนกันก็ ใช้ได้เหมือนกันนะคะอันนี้ก็คืออยากให้ผู้ชมเนี่ยถ้าในช่วงนี้เนาะฉีดพ่นไว้เลยนะคะคุณผู้ชม ตั้งแต่ต้น ผักเอาลงฟองน้ำเนี่ยแล้วก็ฉีดพ่นได้เลยนะคะคุณผู้ชมป้องกันให้ให้ต้นกล้าแข็งแรงตั้งแต่แรกนะอย่าให้มันมีเชื้อนะคะเข้ามาภายในสวนของเราเนี่ยถ้ามันเข้ามาแล้วมันก็จะเป็นอย่างลักษณะที่เห็นนะคะคุณผู้ชมมันก็ เอาได้ยากนะคะ อันนี้วิธีแก้ของโบก็คือต้องได้พักแปลงนะคะคุณผู้ชมทำความสะอาดต่างๆนานานะคะแล้วก็อาจจะได้หยุดปลูกนะคะในช่วงฤดูฝนนะอาจจะได้หยุดปลูกนะคะเพื่ออ่า พักแปลงไว้ก่อนนะคะคุณผู้ชมเนี่ยเพราะว่าโบปลูกติดต่อกันมาเนี่ยก็ สองสาม ปีแล้วนะคะก็ปลูกชนิดเดิมย้ำๆอยู่อย่างนั้นนะคะคุณผู้ชมเพราะก็เลยเชื้อเชื้อรามันก็ค่อนข้างที่จะสะสมได้ง่ายเนาะเนี่ยเพราะว่าพื้นก็ยังอยู่ที่เดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนไม่ได้มีการอะไรนะคะคุณผู้ชมน้ำที่ไหลไปก็ขังอยู่บริเวณนี้นะคะคุณผู้ชม เพราะว่าสวนเรามันเป็นสวนเปิดเนาะไม่ได้ไม่ไม่ได้มีปิดอะไรนะคะมันก็เลยกระจายไปทั่วพื้นบริเวณนะคะสำหรับราใบจุดนะคะแล้วก็ปัญหาที่สามที่โบเจออีกก็คือรากนะคะก็คือคลิปก่อนๆเนี่ยโบก็ได้ลงให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะว่าเนี่ยพอฝนตกลงมาเรื่อยๆนะฝนตกลงมาเรื่อยๆเนี่ยน้ำฝนมันก็ตกลงไปในกล่องนะคะคุณผู้ชมแล้วมันก็แช่อยู่ไปในกล่องนะคะคุณผู้ชมต้นกล้า ต้นผักสลัดบางต้นเนี่ยมันไม่แข็งแรงนะคะรากมันก็ มีลักษณะเหลืองนะคะแล้วก็รากไม่ค่อยเดินได้ดีนะคะคุณผู้ชมอันนี้คือคือ โบสันนิษฐานนะคะอันนี้โบสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเพราะน้ำฝนลงไปแช่นะคะลงไปอยู่ในกล่องนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ ทำให้ รากเป็นแบบนั้นนะคะเพราะว่า ทุกๆครั้งนะคะทุกๆเกือบทุกวันนะคะก็คือที่ที่สวนของโบก็จะเป็นคอกวัวเนาะข้างๆกันเนี่ยก็จะจุดไฟนะคะจุดไฟบ่อยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็จะมีพวกควันพวกอะไรมาเกาะติดอยู่กับ อ่าสแลนอย่างนี้นะคะมันอาจจะเป็นพวก น้ำนะคะที่ที่ไม่สะอาดนะคะตกลงมาเนาะเนี่ย เพราะว่าเวลาที่จุดไฟนะมันก็จะมีควันเยอะมากๆเลยมันก็จะมาเกาะอยู่บริเวณสแลนนะคะพอฝนตกลงมามันก็ล้างล้างล้างลงมาแล้วก็มาตกในกล่องเนี่ยอาจจะเป็นเพราะน้ำไม่สะอาดนะคะคุณผู้ชมมันก็อาจจะเป็นได้เหมือนกันนะคะอันนี้โบไม่ฟันธงนะก็คือมาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าโบเจออะไรมาแล้วก็ มันอาจจะเป็นเพราะอะไรได้นะคะเผื่อว่าคุณผู้ชมก็จะได้ไปป้องกันนะคะในในในแปลงของตัวเองนะคะคุณผู้ชม ไม่ใช่ว่าโบจะสอนผิดๆนำข้อมูลอะไรผิดๆถูกๆนะคะ มาเล่าสู่กันฟัง อันนี้ก็คือโบใช้ประสบการณ์นะคะ ที่โบเจอโดยตรงนะคะ มาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังนะคะ อันไหนที่เออน่าจะเป็นจริง ก็ลองปรับเปลี่ยนภายในแปลงตัวเองดูนะคะ อันไหนที่ ไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะ ก็ก็ลองดูไว้ก่อนนะคะ เผื่อเผื่อเผื่อภายในอนาคตเราอาจจะนำมาปรับมาใช้ได้นะคะคุณผู้ชม แล้วก็ปัญหาอะไรอีกนะคะ <laughs> ที่เราเจอนะคะคุณผู้ชมอันแรกก็คือต้นกล้ายืดนะคะ เสร็จแล้วก็มาเป็น เชื้อราใบจุดนะคะ เชื้อราใบจุดเสร็จนะคะ เราก็มาเป็นรากไม่สวยนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะน้ำไม่สะอาดนะคะ แล้วอ่ะแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งนะคะ ก็จะมีเป็น ลูกน้ำยุงลายนะคะ ที่อยู่ภายในกล่องนะคะ ด้วยด้วยความที่บางบางบางหลุมนะคะคุณผู้ชมบางหลุมเนาะมันแบบนี้ มันมีช่องว่างนะยุงอาจจะบินเข้าไปเนี่ยบินออกมาแล้ว บินเข้าไปแล้วก็ไข่ใส่อยู่ในกล่องนะคะคุณผู้ชม ทำให้มียุงเยอะนะคะ ตัวนี้เราไม่ไม่ไม่สามารถที่จะ ควบคุมมันได้จริงๆนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเราก็อยู่กับธรรมชาติเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้นะคะ แต่ว่าโบก็เคยมีนะคะ มันเกิดเป็นลายแดงเนาะเกิดเป็นลายแดงอยู่ในอยู่ในกล่องนะคะคุณผู้ชม มันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ มันมันไม่ได้ดูดน้ำเลี้ยงหรืออะไรของผักนะคะ เพียงแค่ว่ามันไม่สวยงามเนาะพอเราเปิดขึ้นมาแบบนี้แล้วมีพวกลายแดงนะคะเกาะอยู่กับรากอย่างนี้มันก็ไม่สวยงามนะคะ แล้วก็ บางบางรอบก็เยอะบางรอบก็น้อยเนี่ยถ้าเยอะมันก็ ไม่ค่อยไม่ค่อยสวยนะคะ เวลาที่เราเก็บขึ้นมาแล้วพันรากขายให้กับลูกค้ากลัวกลัวว่ามันจะติดรากออกไปแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เกิดจากยุงนะคะ พวกยุงพวกไรนะคะ ที่มาไข่ใส่นะคะ หรือว่าในบางกรณีเนี่ยคุณผู้ชมได้มีการพักน้ำนะคะ แล้วก็ไม่ได้ปิดฝาไว้นะคะ ก็คือเปิดไว้เลยพักน้ำหนึ่งคืนแล้วเช้ามาค่อยมาปลูก หรือว่าเย็นอีกวันนึงค่อยมาปลูกแบบนี้นะคะ พวกยุงพวกไรมันมาไข่ใส่นะคะ มันก็เกิดเป็น ไรแดงนะคะ เป็นลูกน้ำยุงลายเกิดขึ้นมานั่นเองนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็คืออีกปัญหาหนึ่งนะคะ ใครที่แบบอยู่ที่บ้านมีลูกเล็กเด็กแดงเนี่ยก็ต้องกางมุ้ง นะคะคุณผู้ชม เพราะว่า ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ยุงก็ชุมนะคะ แล้วก็ที่บ้านของเรานี่ถ้ายิ่งกล่องเยอะน้ำเยอะอย่างนี้ก็จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะคะ อย่างดีเลยนะคะคุณผู้ชม นะอันนี้ แล้วก็ปัญหาของโบอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือปัญหาในเรื่องของ โรงเรือนนะคะโรงเรือนเนาะก็คือ รู้อยู่แหละว่าใส่พลาสติกเนี่ยมันก็จะป้องกันอะไรได้หลายๆอย่างนะคะ แต่ด้วยความที่งบเราก็มีจำกัดนะคะ บางทีเราจะหยิบจากตรงนี้นะคะ มาซื้อตรงนี้ตรงเงินที่เราเก็บไว้ส่วนนี้มันก็อาจจะขาดไปนะคะโบก็เลยไม่ได้ซื้อมาใส่สักทีนะคะ ก็เลยใส่เป็นแค่สแลนเนาะมันก็เลยไม่สามารถที่จะกันน้ำฝนได้นะคะ แต่ถ้าเราทำเป็นโรงเรือนเล็กๆอย่างเงี้ยเนาะ ราคาของพลาสติกมุงเราก็จะไม่ได้ใช้เยอะนะคะ นะอันนี้ของโบนะหลังคาโรงเรือนเนี่ยมันมันยาวอยู่ที่สิบสองเมตรนะคะ กว้างอยู่ที่หกเมตรนะคะคุณผู้ชมถ้าจะใช้ผืนเดียวเนี่ยก็คือโบซื้อมาใส่สองครั้งแล้วนะคะ เป็นสองครั้งแล้ว ครั้งแรกเนี่ยมันก็เปิดออกนะคะ เพราะว่ามันเจอลมเนาะโดยมันเป็น โรงเรือนที่ไม่ได้มาตรฐานก็คือทำขึ้นมาเองงั้นๆนะคะคุณผู้ชม อ่าพวกริ้วตรงนี้มันก็เป็นไม้ไผ่นะคะ พอลมใหม่มันก็หลุดได้ง่ายเนาะมันก็เปิดออกนะคะอันนั้นก็เสียตังค์ไปเฉยๆนะคะ ซื้อมาใส่ใหม่ก็เสียตังค์ไปเฉยๆพอไปสักพักโบก็อ่ะเดี๋ยวลองซื้อมาใส่อีกนะคะ ซื้อมาสิก็เป็นอีกเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าตอนนั้นน่าเป็นช่วงอ่า ลมนะคะ น่าจะเข้าฤดูหนาวนั่นแหละเป็นลมนะคะ มันก็เลย ก็เลยไม่ใส่ดีกว่า จนตอนนั้นจนถึงตอนนี้ก็เลยไม่ใส่นะคะคุณผู้ชม จริงๆอ่ะหลังอ่า พลาสติกมุงหลังคาเนี่ยจำเป็นมากนะคะในในช่วงฤดูฝนนะคะ ฤดูร้อนแล้วก็ฤดูหนาวเนี่ยก็ก็ไม่จำเป็นนะคือคือไม่ใส่ก็ได้นะคะคุณผู้ชม แต่ว่าถ้า ให้เลือกนะคะในช่วงฤดูฝนโบอยากแนะนำให้คุณผู้ชมที่กำลังจะ ทำโรงเรือนนะคะ ให้ใส่เป็นพลาสติกมุงจะดีกว่านะคะสแลนเราไม่ต้องใส่ก็ได้ เพราะว่ามันก็จะ อ่าโดยช่วงหน้าฝนเนาะฟ้ามันก็ค่อนข้างที่จะปิดนะคะ ถ้าใส่สแลนแล้วมันจะยิ่งมืดนะคะ ก็ใส่แค่พลาสติกมุงอย่างเดียวก็พอนะคะ ถ้าเป็นช่วงฤดูร้อนนะคะ ช่วงฤดูหนาวอย่างนี้เนาะเราก็ใส่เป็นสแลนก็ได้นะคะคุณผู้ชมพลาสติกมุงแล้วก็ยังไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าใครที่พอที่จะมีทุนนะคะ แล้วก็ซื้อมาใส่พร้อมกันทั้งสองอันเลยก็ได้นะคะ ถ้าช่วงหน้าร้อนเนี่ยถ้าให้แนะนำนะคะ ถ้าเป็นสแลนแล้วก็แนะนำเป็นแบบทอสามเข็มนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ยแดดมันจะร้อนมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วมันจะส่งผลให้ผักสลัดของเรานั้นนะคะสลบได้ง่ายนะคะเป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ย บางที่เนี่ยไม่ต้องมีโรงเรือนก็ปลูกได้นะคะคุณผู้ชมไม่ต้องมีโรงเรือนก็ปลูกได้ในช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็คือปลูกปลูกทิ้งๆว่างๆปลูกยังไงก็สวยนะคะ ในช่วงหน้าหนาวเนาะอ่า แต่ว่าหน้าฝนเนี่ยก็คืออย่างนี้เลยนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ อาจจะเป็นที่เฉพาะที่สวนโบก็ได้นะคะคุณผู้ชม ปีแรกไม่เป็นนะคะ เริ่มมาเป็นปีที่สองปีที่สามนะคะ ในโรคเชื้อราใบจุดนะคะคุณผู้ชม ถ้าใครเออยังไม่เจอตอนนี้นะคะ ยังไม่เจอตอนนี้ก็คือโชคดีมากๆเลยนะคะราใบจุดเนาะก็หาเชื้อราไตรโคเดอร์มานะมาฉีดพ่นไว้ก็แล้วกันเนาะมาฉีดพ่นป้องกันไว้นะคะ ดีกว่าให้มันเกิดแล้วเราแล้วเราค่อยมาแก้ทีหลังนะคะคุณผู้ชมมันก็จะ แก้ได้ยากมากๆเลย เพราะเราไม่ได้ใช้เคมีพิษนะคะ ในการป้องกันหรือกำจัดนะคะ เราทำผักปลอดสารพิษ ปลอดสารนะคะ เราก็เลย ต้องยอมรับกับสิ่งที่เราต้องเจอนะคะคุณผู้ชม โอเค วันนี้ก็มาพูดคุยกันเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้โบมีอะไรมาเพิ่มเติม เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ